ใส่ใน Google Translate ก่อน เว้ย ก็แปลจากภาษา Svenska Swedish ที่ถ้าเขาเขียนบอกว่า betoning เนี่ย
Betoning.
มันแปลว่าเน้นยังงงอยู่ ก็อ่ะให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ มันแปลว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษแปลว่า accentuation
Emphasis.
ยังไม่เข้าใจอีก เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม เราก็แปลจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย ภาษาไทยแปลว่าการเน้น การให้น้ำหนัก ความสำคัญ ความหนักแน่น การย้ำ การตอกย้ำ เอ๊ะ ยังไม่เข้าใจอยู่ก็ปิด เราก็มาใช้ synonym นะคะ ก็ synonym betoning synonym ก็คือแปลว่าแบบคำใกล้เคียง ความคำที่มีความหมายใกล้เคียงเนาะ ก็เขียนว่า betoning synonym ก็คือเว็บแรกเลย synonym dot se มาดูซิว่า betoning แปลว่าอะไร
Betoning.
แปลว่า accentuering accent tonfall tryck uttal ก็แปลว่า uttal นั่นเองก็คือการออกเสียง การเน้นเสียง ถ้ายังไม่เข้าใจคำพวกนี้อีก ก็ copy แล้วไปวางที่ overchat ได้เลยก็คือแปลภาษา ก็ใส่ไปให้หมดทุกคำเลย แล้วก็มาดูมันแปลว่าอะไร แปลว่าการเน้นเสียงสำเนียงน้ำเสียงนั่นเอง จบข่าว